พี่ขายมะนาวโพสต์ขายในกลุ่มเบตงบ้านเรานะ ก็เป็นมะนาวที่เก็บมาได้สามสิบห้าโล ก็เป็นมะนาวบ้านๆที่ถ่ายให้ดูวันนั้นน่ะ เออ พอโพสต์ คน คนข้างบ้านเขาก็จะมาซื้อพอดีนะ เขาเพิ่งเห็นโพสต์ แต่ว่าพอดีพี่เราสอนศิลปะ แล้วแม่ลูกศิษย์มารับลูกเขาเห็นมะนาวสวยๆ เขาก็เลยเหมาหมดเลย แล้วก็พี่เราขายถูกด้วย เอ่อ มะนาวตอนนี้โลสี่สิบห้าสิบบาทเขาก็ขายกันนะ แต่นี้พี่เราขายโลละ โลละสี่สิบ สามห้าสี่สิบ แล้วก็เขาขอ เขาขอลดราคานะ ก็เป็นได้โลละสามห้าเขาเหมาหมดเลย ก็ ก็ขายไปแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูมะนาวที่เตรียมจะไปส่งเขานะนะ อันนี้ที่โพสต์ลงเฟซเบตงบ้านเราดูสิ ได้เป็นกะละมังเลย เป็นมะนาวอินทรีย์ด้วย แล้วก็น้ำเยอะนะคะ หอมด้วย เปรี้ยวดีมากเลย อันนี้มีอยู่ มีสองถุงอ่ะที่สองโลกว่าแหละ ข้างบ้านเขา เอ่อ เขามาแล้วก็เลยให้ถุงลูกแบบนี้เข้าไป สี่สิบบาท สองถุง ลูกเขียวๆก็เยอะนะ ในถุงนั้นน่ะ เมื่อกี้ พอดีเขาถือไปแล้วก็เลยไม่ได้ให้นั้น โต๊ะนี้อาจจะดูเลอะหน่อยเพราะว่าเขาสอนศิลปะนะ เดี๋ยวจะให้ดูมะนาวที่พี่เราเก็บมาเนี่ย ทั้งหมดนี้พันกว่าบาทนะ ขายได้ อืม แล้วเขาก็สั่งอีกนะข้างบ้านว่า เออ เอาอีกห้าโล เนี่ยค่ะ มะนาวอินทรีย์ ขาย สามสี่ต้นตรงนั้นน่ะ ขายได้ประมาณกี่พันแล้วสา ได้หลายพันแล้ว ได้เป็นหมื่นแล้วนะคะ เนี่ยมะนาว เดี๋ยวเราเอาไปส่งเขาที่ตลาดกัน อืม แล้วใส่ปุ๋ยให้เพื่อนอีกไหมอันนั้น
ใส่
ใส่เป็นปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยอะไรนะทำเอง
ปุ๋ยไส้เดือนทำเอง
เออ ปุ๋ยใบไม้ที่ขี้ไส้เดือนอะไร โอ้โห
เอาไป
ได้เป็นหมื่นแล้วนะ หลายต้น แล้วก็ขยายพันธุ์ต่อ เพราะว่าให้ลูกดกมากเลยอ่ะ เนี่ย นี่ด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวจะเอามะนาวไปส่งแล้ว แล้วเดี๋ยวค่อยโพสต์ใหม่นะ
เนี่ยเราไปทางเดียวได้